ลำดับต่อไปจะเป็นการจับฉลากครับผม เสียงปรบมือดังๆให้กับ เสียงปรบมือดังๆให้กับแขก โอ้ยลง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  เอา ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับ ไหมเนาะ อ่ะต่อไปจะเป็นการจับฉลากครับผม
ครับผม
เพราะว่าวันนี้มีทั้งหมดประมาณเกือบสามสิบกล่องครับ
เกือบสามสิบคนนะครับวันนี้คือเยอะเยอะอยู่
ใช่ เยอะเลยเอ้ามาดิพิตตี้นะ
อ่า
โอ๊ยโอ๊ย
วันนี้เราจะมีการจับรางวัลกันนะครับผม
ใช่ครับผม
เข้าในช่วงจับรางวัลกันแล้ว
อ่าอ๋อนี่อันอัน อันนี้จะเป็นฉลากอยู่ข้างในนี้
ฉลากอันนี้คือกระติก
กระติกกระติก
กระติก
ซาว
เขาเรียกว่า
ซาว
กระติกวิเศษ
เจิด ปลายปลายวันนี้คุณดื่มเบียร์หรือยัง โอโรซ่า
ไม่ใช่
เอาถือไว้
อันนี้อันนี้คือกระติกจับรางวัลใช่ไหม
ใช่ครับจับรางวัล
เขาเรียกว่ากระติกวิเศษนะครับผมใครโชคดีก็ได้ของดีไปนะ
ไม่ใช่เดี๋ยวเราจะจับฉลากข้างหน้าก่อนครับคุณน้องโก
อ่า
เดี๋ยวขอเชิญคุณยายเบน ขึ้นมาจับเป็นคนแรกครับ
อ่าเดี๋ยวให้แม่เบนเปิดงานนะครับผม
ใช่คุณแม่เบนเปิดงานแล้วแล้วคุณแม่เบนก็จะได้อยู่ประมาณคนสุดท้ายครับ ได้เอา เตรียมตัวนะครับเตรียมตัว บิวมาดูตรงนี้ลูก เอานี่จับนี่ข้างหลังเนี่ย
อ่ะ อ่ะซาวเลยครับเนี่ย อ่าหนึ่งเบอร์นะครับผมนะ
มามา
มาแล้วมาแล้ว โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้ของใคร
ผู้โชคดี โอ้ แม่จับแม่นมากเลยเมื่อกี้จับจับได้เบอร์ตัวเอง จับได้ชื่อตัวเอง อ่ะเดี๋ยวให้แม่จับใหม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แม่เบนจะจับได้ของใครครับ
เดี๋ยวแม่เดี๋ยว อ่ะ
ล้วงลงไปลึกๆได้หรือยังครับ
โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาต ไอ้โคเลโคเลก่อนแม่
โคเลโคเลมาครับโคเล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 
อ่ะโอเค
และแม่เบน
อ้าว
ได้ของ
ได้แก อ้าว
ไอ้โจธวัชชัย
เฮ้ย
แม่เบนจับได้ของน้องโจ
แม่เบ็ดแม่ของโจธวัชชัยครับผม
โจโกงหรือเปล่าเนี่ยมันนี่ โกงหรือเปล่าเนี่ย
นี่นี่นี่ของผมอันนี้
ฮะ ผู้เฮสลากฟ้าเริ่มซื้อเจิดไหม
โอ้ย
ไพ่เฮสลากกันนี่ขึ้นเริ่มซื้อเจิดแล้วเนี่ย
อันคือมอบหรือเปล่าดี
มอบให้แม่เลยครับอ่ะ
ครับผม อ่ะ จับใหม่ไหม จับใหม่จับใหม่ดีกว่ามั้ยผมว่า
เอาแล้วทำไม อ๋อ
ไม่
ทำไมไม่
เมื่อกี้ ยืนอยู่สองคน
อ่า
อันอันแรกจับได้ของแม่เป็นจับได้ของตัวเองไง
อ่าอันที่สองได้ของ
อันเดียวได้ของผมอยู่ข้างกันเนี่ย
อ่าอยู่ข้างกันอ่ะจำไม่จำไม่
อ่ะเดี๋ยวให้แม่จับใหม่มา
แล้วคราวนี้จะได้ของผมนั่นนี่ของน้องเจิด และแม่เป็นได้ของ ห้า ไอ้
เอ้า
น้องคอป ห้าร้อยบาท
อ๋อ
เอา นี่น้องคอปเป็นมือสาวนะเนี่ยเออ
อ๋อ
เอา
เชิญเชิญเชิญครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับนี่น้องคอปมาร่วม โอนให้ แล้วไอ้คอปก็ถูกตัวใหญ่ด้วยนะคอป
อ่า
มาแม่มาถ่ายรูปกับคอป คือเออเอาเอาถ่ายรูปครับถ่ายรูปเอาน้องโจมาแอมแปะ เออเขินเลยเขินเลยที รางวัลแรกครับผมแม่เบนจับได้ของน้องคอปอ้าว
อ่ายินดีนะครั
น้องคอปจะจับได้ของใครน้องคอปจับได้ของแม่เบนซะแล้วเนาะ
บ เฮ้ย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 
และน้องคอปจับได้จับได้ของใครของใคร
ว้าว อ้าว
ต้าครับผม
อ้าว
โอ้โหโต๊ะนี้
ผู้ใดยืนอยู่ใกล้ๆนี่จับได้เบิดอ่ะ
โต๊ะนี้น่าจะออก เหลือน้องน้องบิวคนเดียวอ้า
อ่า
ว มา ก็จะเอาตังค์ในอังเปาเนี่ยไปจ่ายไม่เป็น
พอดี
พอดีเป๊ะเลย
พอดีเลย
เอากำไรเห็นเห็นเอา
อ่า ยินดีด้วยครับอ่ะ
ตาจับลูก
มาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฮึด ฮึด
เฮ้ย
ฮึด
เฮ้ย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 เจ๊เจ๊มันจะ
และและ และ และเอ้ย เอ้ยเอ้ยลึกเอ้ย พระเจ้า
เฮ้ย ไอ้ช้าง
น้องช้างครับมา ผลิตภัณฑ์แก้หนาวของเขาคืออะไรครับ
ไอ้ช้างนี่ลีกลมหนึ่งแน่นอนเลยเนี่ย
น่าจะเป็นลีสองกลมเทินกันหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยหนักหนักหนัก
อ่า
แต่น้องช้างก็ภูมิใจนำเสนอรางวัลของเขามากนะครับ
อ่า
อ่า ชุดแก้หนาวครับผม
ยินดีด้วยครับอ่ะ
เอ๊ เอา
ช้างต่อมา
มามา
เฮ้ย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 
โอ้ยคนเล็กครับเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจัดจัด
และช้างได้ของ
ว้า
ออฟออฟ
เจ็ด เออ
โอ้ยสิเบิร์ดทั้งเวทีเลยเด้อสิเบิร์ดเลยเด้อทั้งเวที
เฮ้ย ทำไมมันมีสองอันวะ
ทองคำร้อยเก้าสิบเก้าบาท
อ่า
ได้จอดว่าช่างนะ
อ่า ออฟมา
ช่าง ไปไปเปิดมองมืดๆคุณเด้ออย่าไปบอกใครเด้อ
อะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ย
อ่ะ กลับมา เดี๋ยวเปิดให้อ่ะ มา
มา
เฮ้ยเฮ้ย
และน้องออฟสเตทฟัดได้เฮ้ยเฮ้ยโอ๊ยไม่อยากให้มันได้ของพี่ เอามาลงเอามาลงเอามาลงมาลง แม่เบน
อ้าว
อะไร เขาเขาเขียนว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่เบนเจิดเบนเจิด
เบนเจิดคืออะไรเบนเจิด
โอ๊
โอ้ยอะไร
ยตกใจหมด
อันแรกเจิดมาแล้ว เจิดมาแล้วโอ้โหเป็นหมื่นได้เลยเนี่ย แล้วก็มาเป็นโอ้แม่เบนแม่เบนก็ยังดีนะ
โล่งอก
แต่พี่เบนเจิดเป็นใครเนาะพี่เบนเจิดเนี่ยเนาะ
มา
แกรางวัลรางวัลใหญ่โอ
เป็นร้านเสื้อ ร้านเสื้อส้กรีนของเราครับ
โอ้โหครับวันนี้ผมได้เสื้อยืดได้เลย
อ่ะ
อาจจะห่อเงินทองคำมาครับวันนี้
ยินดีด้วยครับผมมา เชิญนะครับ
อะไรครับ
ใช่ใช่ครับผม
เอา ไอ้อันน่ะติดคนพี่นี่กันเตี้ย อันนี้ของหนุ่ยคุณอัน
<laughs> ติดของกันพิษเลยประเทศนี้อ่ะอาเชิญด้าน
โอ้ มาขึ้นเลยขึ้นเลย
ด้านเทิงไว้ด้านเทิงมา
มาถึงอันนี้คือพี่ร้านสกรีนของเรา
ด้านบน อ่า
นั่นเองครับผม พี่เบนครับ ขอบคุณคร
ขอบคุณคัรับ
บอ้าวจกต่อเลยพี่เบน
อ้าว ดนตรีมา
อย่านะเดี๋ยวน่าจะได้จังหวะทางนู้นแหละ
เฮ้ย เฮ้ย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 
ไปเฮ้ย โอ้โห บิว ออกหมดแล้วนะครับหน้าเวทีเราออกหมดทุกคนแล้วครับ
อ๋อ มันขวัญอยู่นี่เพื่อน
โอเคเอาถ่ายภาพ
โอเค
โอเค ยินดีด้วยคร
ยินดีด้วยครั
บัเอา
บอ้าว เอาดนตรีมา เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยว้า
และบิวได้ของ
ว โอ้
โยธวัชชัย
ขวัญ บอกแล้วมันขวัญอยู่นี่เบิร์ด นี่นี่เลยนี่เลย ผมบอกไว้เลยว่า
แล้วของพี่หนุ่ยนะ
ของขวัญของผมนี่มันพิเศษมากคือ
อ่า
ใช้งานได้
ใช้งานแบบไหนครับใช้งานแบบไหนได้ครับ
ยินดีด้วยครับฮะ ใช้งานก็ใช้งานนั่นแหละ
เออเอา
ให้เขาไปลุ้นเอา
โอเคเอา
เฮ้ยเฮ้ย
และน้องโจ จะจับได้ของใคร ใครล่ะ
เดี๋ยว ท่านได้อยู่อ้าว
มา
เฮ้ย
เฮ้ย ไม่เขา
โอ้
อ้วน อ้วนซอยตา
ได้ของใช้เจ้าของอยู่บ่ ได้ของใช้เจ้าของอีหลี ไปซื้อด้วยกันด้วย ผมจำใหม่ได้ไหม
ไม่ได้ ไม่งั้นเขาจะเรียกจับฉลากทำไม
ผม ผมรู้ด้วยไงอ่ะแต่เอาเพิ่งเอาละเอาไหม
อ่ะมา
ฮะ
อันสี่อันสี่ฉลากออกซะ
ผมขอแกะให้ดูได้ไหม
อ่ะ
ว่าขออนุญาตขออนุญาตแป๊บนึงนะ
อ่ะถ่ายรูปก่อน
อ่ะถ่ายรูปก่อน
โอเค
นะขออนุญาตแป๊บนึงขอขอเวลา
อ่ะได้
นาทีหนึ่ง
อ่ะโอเค
เดี๋ยวแกะให้ดู
มา และน้องอ้วนห่ออะไรเอ่ย โอ้ยชุด ชุดสังฆทาน โอ้โหถือว่าเป็นการทำบุญเริ่มต้นปีใหม่ครับ อ่ะ โอ้มีกาแฟพร้อมอ่ะ
อันก็ไฟไปจุดบ้านแท่น้องไป อ่ะสังฆทานนะครับขอบคุณของขวัญจากน้องอ้วนด้วยครับผม <laughs> ขอบคุณครับ
มาน้องอ้วนมาจับต่อน้องอ้วนมา
อ่ะเฮ้ย
มา
เฮ้ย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 
เฮียเฮีย และน้องอ้วนจับได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
จงแก
จงแก
อุ้ยเริ่มวนไปทางนู้นแล้วครับคุณโจเริ่มวนไปทางนู้นแล้วครับ
อ่าเริ่มไปทางนู้นละ
อุ้ยกองใหญ่อ่ะกองใหญ่อ่ะ ได้อะไรเนาะโอ้ยหนัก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 
โอ้โห โอ้ หนักๆอย่างนี้พี่ว่าฐานแน่นอน
อาจจะเป็นน้ำแพ็คไง โอ้โหหนักมากหนักมาก
โอเค
บ่าวชงบ่าวชงเอา
ยินดีนะครับ มาดนตรีมา
และบ่าวชงจะได้ของใครครับ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 เจ็บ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 
เฮ้
ไม่มีใคร อ๋อพี่หนุ่ยฮะ เออ
บนเวทีเหลือปายคนเดียวนะครับผม อ่ะ โอเคเอาเอาเอา จับจับแม่ไอ้ โอ้อยากตีกลองกันเนี่ย และและ บะ เฮ้ย และ พี่นุ้ยจับได้ของ ปาเจิดปาเจิด
พาเจ